แม่เท้าน้อยวะเนี่ย อีจ่อยว่าสันเนี่ย ไปแล้วผู้ใด อีจ่อยว่าจังไง อีจ่อยมาเลย จัวโจ้ไม่เอาไง อันนี้หมูโจโจ้พี่น้อย เออเดี๋ยวผมจะบู๊ว่าผู้ใด ป้ามาเจอ หน้ามันยังขาวกว่าเฮาคือเก่าพี่น้อง น้ำออกน้ำออก มันใกล้โพด อ่า สบายดีพี่น้อง ยังไปส่งสการกับพี่น้อง ไอ้นี่ ส่งสการพี่น้อง ไผเบอร์แปดเนี่ยวะเคยใหม่บ่นี่เบอร์แปดเนี่ย สบายดีพี่น้อง ตาเอานะ มันขี่รถใหญ่มันถ่ายคลิปบ่ได้ อีเสี่ยวพี่น้องเนี่ยใส่หมวกไงหมวกเสี่ยวเฮียนรุ่นเดียวกันอะไรผู้สาวตัวใส่หมวกสีเขียวนี่แฟนอะไรเนี่ยแฟนจะดิอีน่านะอันนี้เด้ เขาพี่น้องไปพอกันอยู่ถูกกันแล้วพี่น้องเด้อนั่งบ่เดี๋ยวสิขังไว้สำนีก่อนพี่น้องเนาะคนกับโบราณไปบันไดพี่น้องไอ้หนาเวียมันอยู่หนาเวียเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่หนาเวียนะคนสิไล่กว่านี้นะพี่น้องนะ
มันจังย่างบ่เตะขากัน เอามาไปห่างกันก็หมด
ไม่เท้าน้อยวะเนี่ย
สบายดีใช่ไหมร้อย ไปบัตรสบายดี เข้ามาเก็บบ่ได้เข้ามาอยู่ย่างเลยคือถ้าแต่นั่งแหนบเด้อย่าวาดเนี่ย
โอ้ยเอาเงินก่อนเด้อบาทหนึ่งสองบาทสามบาทโอ้ยพ่อแม่นที่พระ
โอ้ยเตะกดคนกันนะ ฮัลโหล
สามบาท
อะไรอีจ่อยว่าสันเนี่ยไปเรียกผู้ใด
อีจอยมาจากไหนอีจอยมาจากไหน
เปิดหน้าดูจอย
โสดจ้า
โสดอยู่นี่
โสดจ้า
โสดบ่
โสดแม่
โอ้ ยตาจ่อยโสดไปแล้ว
โสดจ้า
น่าโสดอยู่
โสด
ใส่แฟนจะเด้
โสด
ไอ้ยังก็บ่มีหยังไอ้ผู้ใดวะผู้หูนะ
ขายแอมบอก
เออ
อยู่ร้านคุณ
อืม
สายไฟป่าคิดทางหรือหอยตามก้น
เออย่อย จัวโจ้ให้หน่อย โอ้มุกพอครับ
เอ้ย โอ้ยใจ แม่ชี้หน่อยแม่ยางน้ำหนา
ดอกเงินดอกทอง หอดแล้วเด้อทางขึ้นสวรรค์บ้านน้องเพิ่นโพ
หอดแล้วหอดแล้ว
เอาน้ำนะพี่น้องเอ้ยเอาน้ำเอาเอา เอาน้ำเอาไม้เนาะไปถิ่มใส่ แม่ข้าวหน่อย เจ้าจักปีล่ะ ฮะ
เอาไปให้แม่นะ
ที่แปดห้าที่แปดเองเด้อ เห็นหน้าด่านแล้วเห็น เฮ้ยให้มาแตก เกิดมาความกันเฮาแก้วคือบ่เบิด บ่นะกินสำนักบ่หมดบ่ทันได้ เดี๋ยวบ่ทันได้แต่แต่ก็มาคุ้มในเมียเฮ็ดเวียกบ่ถึกมาให้แตะคอยคุ้ม
โอ้ยคุ้มบ่ได้
แล้วบ่คอยให้เมียหมู่เมียคอยเพิ่นบ่มาก็สิเว้าได้
ถึงแล้วเราเราถึงแล้ว แต่งถึง
คุณพอไปไว้ทางทึ่งหัวจบ มาคบมากินมาในแตงเลยมุนนั่นฝานั่นเลย
อัน เอ็นอันนี้อยู่ผู้ผู้ผู้เจ้าตามหาไปแล้วผมกล้า
เออ เออไปไว้ข้างนะ
ก็น้องเคยบอกผู้ผู้เฒ่าเจ้าไก่ปูเห็นบอกมันนั่นโย่ว่ะ
ต้มโลก
ให้เสียนะ
มียังอันนี้เหรอ ผุบ่
เออ
ไปพงบ่ นึกว่าพงพงรู้จักจะบ่ บ่อัน ว่ามื้อแลงให้มาสู่อันเฮาวันนี้นี่ มาสู่อัน
เด้อ
แรงบอกเลขบอกเบอร์ได้นะ
เอาประสาทบ่เนี่ยนะ สบายดีท่านผู้ชม
วางเพิ่งเด้อพี่น้อง
วางเพิ่งไหน
วางเพิ่งเย็น
เออ การขินก็เสือเสือขักแท้
มันหนาวแต่มาเช้า
ก็
เออ ฮ้อนใส่เนี่ย
ออกมาแล้วก็เอาน้ำไว้คนคนบ่ตายหน่อยดิ
เดี๋ยวเอาจะนั่นสิตำใจนิดหน่อย
จะบอกกับไปเปิดเบิกโลกเนี่ยจะบอก โอ้เห็นคนบ่ตาย
เนี่ย ทันอะไรเนี่ย
คนป๊อบหลังคาน้ำป่าสุขคนป่าซอยเปิด
เอามาสร้างบุญร่วมกันนี่แหละง่ายนี่
เลี้ยว
วางทั้งเทิงก็ได้มันเต็มเลยแต่เขาเอาเมนทั้งเทิง
แต่ตั้งเทิงเลยเออ
เออได้มันเป็นหยังได้หมด
อยากโชคยังมาอยู่ขอเลขนะเพิ่นนี่เด้อ
มันนี้เลขเล่าออกเนาะ ขอ ขอหกโตโลด เอาแปดร้อยล้านโลด เอาแปดร้อยล้านหรือสี่ร้อยล้านนะ
มันเก่งกว่านั้นมันบ่ได้ไปสวรรค์ดอก มันเห็นยาวมากเลย
มื้อเช้านี่ข่อยไปธนาคาร ไปพ่อเขาเจ้ามาเอาเงินพอดีเงินถึงเลขป๊าบโจมมาจุกลายเนี่ยจุกซองเนี่ยเออ หมดแล้วซื้อถือเลขหกโตนะ ได้แปดร้อยล้าน
สองพันกีบ
สองพันกีบ
สองพันกีบได้แปดร้อยล้าน
อืม
ว่ามันกับ สองพันกีบเขา
เขาขายสองพันกีบ ได้สองพันกีบ
เอาเบิดแล้วเบิดแล้ว กูเลย จะน้อยฝนมา
แม็กแม็ก
เขาบ่โจ้ใช่
บ่ถ่ายหลายคน
อันนี้หมูโจโจ้พี่น้อย หมูเรียนรุ่นเดียวกันเลย
ถ่ายแล้วบ่ล้าง ถ่ายแล้วบ่ได้ล้างได้กล่อง
เออเดี๋ยวผมจะบูฮูว่าผู้ใด มาเจอ หน้ามันยังขาวกว่าเฮาคือเก่าพี่น้อง
ท่านจะบ่ซิกได้
ขาเนาะ
ขาย่อง
แม่
ขาย่องห้องแก้มป่ะ เมียเฮาบ่อยู่ให้มื้อนี้ร้อยได้
ก็สิบอกแล้วก็สิบอกเลย
จะเตียงถ่ายคลิปไหม
ถ่ายคลิปให้ เมซี่นางพี่น้อง สบายดีเดือนหนึ่งเด้อพี่น้อง
ฝากช่องชาวนางเด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามชาวนางนะ
ย่างกาสั่นบึบบึบบึบอ่ะ ปรึกษา
เรื่องโทรศัพท์
โทรศัพท์กาจะปีซังตั้งเถื่อก็ออกว่าถ่ายก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
Oppo A ยังวะ
จักรุ่นเก่าๆจักปีซังแม่แม่บ่จักแม่นี่
A A ยังวะ A หาสาม Oppo A หาสามบ่เฮ้ยตอนโดนละ
ถ่ายคลิปอยู่ดีๆก็ดอนออกย่างมาแล้วบ่ได้หลายเลยแหละ
สองพันกว่าบาทเนาะมันสิแพงมันสิอันนี้บันได
อืม
นี่เขารุ่นของจอยนี่ใช่มั้ง
ใช่ดีใหญ่เลย
ใส่ดีก็ได้บ่มีเงินซื้อให้
เอออันรุ่นจอย
แม่บ่มีเงินซื้อให้
นี่
ถามสาวจอยว่าสามสามหมื่น
ซัมซุง หมื่นสาม
บ่
เออไปซื้อกับเฮานี่
เออ สามหมื่นห่วย
ทองดำ
เออ
อืม
หมื่น อันซุมบ่าวควันไปซื้อละหมื่นสองว่าซั่นซัมซุง
มันคนละรุ่น
บ่
คนละรุ่น
เออ ตัวหมื่นสามนี่หาจี้เพิ่นว่า
เออ
ใช่ดีกันสั่นพร้อม
บ่
อืม
โอ้ย
แจ้งขนาดพี่น้อง
จะพังเบิ่งนี่แหละเออให้แม่รวยซะก่อนว่าซั่นดอกสลาวะ
ซื้อหวยโลดมาเนี่ย
ซื้อหวยจักสิซื้อหวยหยัง
มื้อเช้านี่เขาไปธนาคารนะไปเอาเงินนั่นมาให้ ครอบครัวนี่แหละเขาเจ้านี่แหละ เขาเจ้าโจมเงินถ่ายรูปอยู่ธนาคาร เขาเจ้าถือเลข แปดร้อยล้าน
ปลาแต่แล้ว
เป็นร้อยล้านกีบ
แต่ได้ดิพี่น้อง
ก็เป็นเงินไทยประมาณสองล้านกว่าบาท
โอ้ยเนาะพี่น้องบ่ได้สิโชคดีคือเพิ่นเลขบ่ซื้อบัดนี้ไปถือจอยเอ้ย
โอ้ยพันกีบมันก็ซื้ออีกวะเลข
เออมันบันเทิงนะ
เอออย่าพาได้มือนี่สิไปมัดเข้าประมาณรถหนึ่งนี่ยังสิเข้ามายังโทรบอกเด้อ ฮะ เออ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 
ไม่ทานโจ้นะว่าสิจุด
เออเอาขึ้นอยู่สวรรค์
ยินออกครับ ยินก็ออกเลย น้ำออกน้ำออก
คนหาแก้วคนหาแก้วเอาเด้อเด้อ
สวรรค์สันพระ
เอาเด้อคนหาแก้วคนหาแก้ว
ไฟไหม้แล้ว
โยนหวดเข้าไปตั้งคักแท้น่ะ
ผมเสียงปืนแตกเนาะไม่ได้เกี่ยวกับมัน
ไป ว่าเอาเละแท้ ไม่เอามาเงินเงินจะยิงเงินหน่อย
<laughs>
เจ้าไพ่น่ะไปเจ้าเจ้าซ่อนรถเมื่อไปเจ้าไป
ก็ไพ่ปะเตียงนี่
ไปแล้วพี่น้องไปอยู่สู่สวรรค์สันฟ้าไปไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นแล้วบัดนี้ เบิดเวรเบิดกรรมแล้วเนาะ
ว่าแล้วจะให้ลิ้นน้ำได้บัดนี้ไพ่
ยังแต่คนที่อยู่แต่ยังใส่เวรใส่กรรมต่อไป
บ่ได้ พูนไปลิ้นกับมัน เอ้ยบ่ซิกก็ได้
<laughs> ยังเหรอ รอโดย กลับเลยพี่น้องไปบัดนี้ เมื่อเด้อพี่น้องไปบัดนี้เด้อ ครับเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีแห้งเนาะ สุขุสุขคน สบายดี